ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 ฉบับนี้จะเป็นใบน้ำเงินชุด 2 ตัวนะคะ ฉบับนี้จะมีแค่ชุด 2 ตัวค่ะ เจ๊ให้ 04 50 16 06 07 15 ฉบับนี้จะเป็นใบน้ำเงินชุด 2 ตัวนะคะ แล้วก็มีชุด 3 ตัวเม็ดเดียวค่ะ 705 ฉบับนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปบวงสรวงปู่กับย่าที่คำชะโนดนะคะ เจ๊ก็จุดธูปทั้งหมด 2 ดอกนะคะ ดอกที่ 1 ก็คือ 752 แล้วก็ดอกที่ 2 นะคะ 405 ตัวเลขก็จะคล้ายๆกับ 2 ฉบับแรกนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางของเจ๊นุ๊กก็สามารถตามได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ